เหลือแรงให้คืนนี้ด้วยนะ <laughs> เหลือเปล่าเฮ้ยอย่าหอบดีเราอะ เราไม่เหนื่อยหรอก สักพักโทรศัพท์ มึงมีผัวมึงจะพูดกับเพื่อนแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮีย PANTIPA.A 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 สวัสดีค่ะทุกคน
ก็วันนี้กวินจะพาปุ้ยไปเที่ยวบนเรือของเพื่อนกวินเองนั่นแหละครับของเอิร์ธ
ตอนนี้ปุ้ยกับกวินอยู่ที่พัทยานะคะ แล้วก็กำลังจะไปโอเชียนมารีนาเพื่อขึ้นเรือ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอไปถึงเรือเราจะได้ทำอะไร อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของปุ้ยนะคะ ที่แบบมาขึ้นเรือแบบนี้ ปกติปุ้ยแบบขึ้นเรือหางยาวอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือเป็นเรือแบบเรือออกทะเลอะไรประมาณนั้นละมั้ง คือตอนนี้ก็แบบประมาณ บ่ายสามครึ่ง นึกออกปะแล้วตอนที่ก่อนที่จะมาที่ท่าเรือน่ะแสงแดดออกเมฆแบบน้อยมากท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเลยแต่พอออกบ้านปุ๊บ ครึม
เธอเป็นไร เฮ้ย เป็นไร หันมาดิ
เธอไม่ต้องมาทำเป็นแอบแอบเลยเวลาถ่ายคลิปแล้วพูดจาดี
เราไม่ได้แอบแอบ
แต่พอเธอพูดเหี้ยปุ๊บเธอก็ปิดคลิป
นี่
ชอบสร้างภาพ
หน้างอนจะเป็นอย่างนี้นะครับ
เมื่อกี้เธอกดปิดคลิปเพื่อที่เธอจะได้พูดไม่ดีใส่เรา แล้วพอเธออัดเองเธอก็ทำเป็นพูดเสียงดี
เราเป็นคนแอบแอบเหรอ เราเป็นคน
เธอก็บอกเขาไปเลย
บอกเขาว่า
ว่าในคลิปอะที่ถ่ายมาทั้งหมดอะ เราตัดแต่ในส่วนดีมาออก
แล้วก็ตัดส่วนของกวินออกหมดเลยใช่ไหม
ใช่
เธอ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหน
ไม่เจ้า
เร็วเราวันนี้เราไปเที่ยวไหน ก็เราแอบแอร์แล้วเมื่อกี้นี้ของเธอเขาเรียกว่าอะไร
ไม่เจ้าไม่เจ้าไม่เจ้า
เร็วที่รักเธอพูดกับคนหน่อย เรากำลังจะไปไหนกัน
ไม่พูดเดี๋ยวไปถึงเรือก็รู้เองอ่ะเราก็ไม่เคยมาเหมือนกัน
วันนี้เรากำลังจะขึ้นเรือลินดาของคุณเอิร์ธนะคะ
ลินด้าอะไรเลดี้
เลดี้ลินดาไงเธอรู้ปะเรือลำเนี้ยเขาเรียกว่าเลดี้ลินดาเพราะว่าเคยเป็นเด็กเก่าเอิร์ธ
จริงเหรอ
จริงก็เดี๋ยวเนี่ยพอไปถึงเรือเดี๋ยวไปถามมัน
เออ
เป็นครั้งแรกที่เรามาเที่ยวพัทยากันแบบสวีทสวาท
สวีทตรงไหนมาตลอดมาบ่อยจะตายมาก็นอนแต่บ้าน
เธออย่าบ่นเยอะ
พาไปนอนแต่ที่บ้านน่ะ
อย่าบ่นเยอะเดี๋ยวหน้าแกไปขึ้น
เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเราต้อง แหกแหกแหกตูดลงไป
ไม่ใช่ละ
หยอกหยอกเนี่ยค่ะเรือให้ดูเรือ เรือแต่ละลำนะคะหรูหรามากแล้วพอไปเรือเรานะคะเป็นเรือตกปลาเรือหางยาว เรือไม้
ใช่เหรอ
นี่ไง พายเรือนี้ไป อันนี้คือถอดรองเท้าไว้นี่เหรอ
ได้ครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปด้วย
แล้วก็ไปเลยเหรอ
เอาขึ้นไปดิเธอ
ขึ้นได้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปเก็บ เดี๋ยวถอดด้านบนเลยครับ
โอ้เรือ นี่เป็นครั้งแรกที่มาล่องเรือแบบนี้เนาะ
ใช่ ปะเข้าไปดูในเรือกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
จ้าเอ๋ เรือนี้นะคะมีส่วนของด้านล่างเรือด้วย มีครัวนี่นะคะทุกคนเอิร์ธ
เลดี้ลินดา
เมียน้อยเมียน้อย
คือเจ้าของเรือที่บอกไปเมื่อกี้คือจะถามว่าชื่อเรือเนี่ยที่มาคือเมียเก่าจริงไหมคะ
ไม่จริงครับ
แม่
ที่มาคือเมียเจ้าของเก่าแต่เรายังไม่ได้เปลี่ยนเท่านั้นแหละฮะ
ไม่จริงไอ้เหี้ยเมียน้อยแน่ๆมึงอ่ะ
เรือเนี่ยเขามีความเชื่อเปรียบเสมือนผู้หญิงก็คือจะต้องตั้งชื่อที่เป็นผู้หญิง
<laughs>
นี่ทุกคนเพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็นอะไรวะห้องอะไรวะห้องกินข้าวอย่างเงี้ยเหรอ
ห้อง living แล้วก็นี้ก็เป็นห้องนอนได้ปรับเป็นโซฟาได้
เรือลำนั้นมันไม่ค่อยเมาป่ะเพราะว่ามัน
นี่ก็จะเป็นห้องนอนอีกอันหนึ่งนะคะ โหนี่จ้างมาพร้อมเลยดิ
จ้างเด็กมาเอ็นรอเอ็นแล้วรอเอ็นแล้วเนี่ยจ้างเด็กมาเอ็นรอแล้วเนี่ย
โหนี่คือห้องน้ำนะคะเอเคอร์เข้าไม่ได้นะห้องน้ำเนี่ยไอ้เหี้ย
มีงาน
อ๋อ โอ้ นี่คือ หรูหรามาเห่า
สองขวดแดงไม่ได้ดื่มสองขวดหรอกให้ดูดิ
อันนี้คือหรูหรามากนะฮะ เรือยังไม่ทันออกเลยกูเวียนแล้วเนี่ย
ไม่เรารู้สึกเหมือน
ใหญ่กว่านั้นอันนั้นใหญ่กว่านี้เยอะ
เอาอี365ต้องตรงนี้เลย
เอาไหนดูดิ
บินโดรนดิ
เอาบินโดรนแล้วเอาเร็ว เฮ้ย เสื้อ
ทุกคนคือ บรรยากาศดีมาก มันมีเบาะให้นั่งด้วยตรงนี้ ก็ประสบการณ์การขึ้นเรือครั้งแรกก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโคลงเคงเท่าไหร่ อันนี้คือถือว่าเป็นคลื่นแบบน้อย มันก็ไม่ค่อยโคลงเคงรู้สึกว่าไม่ค่อยเมา
เออปกติอะถ้าจะเมา
ตอนนี้ก็มีฝนลงมานิดหน่อย แต่ว่าฝั่งนู้นนะคะ คือฟ้าแบบสวยมาก อ่ะเธอหวานมัน
วันนี้เราจะพา
โอ๊ย
นี่อันนี้ลูกครึ่งอเมริกาบางนานะครับ ตอนนั้นพ่อไปซื้อของ
ไม่กล้า
อันนี้ก็ลูกครึ่งนะครับ ลูกครึ่ง
อันนี้อะไร
เยอรมันกับเบลเยียม
ส่วนนี้นะคะ ลูกครึ่งเปรูไอ้สัตว์เห็นรูปุ๊บเปเลย ไอ้เหี้ย เฮ้ยลิงมาแล้ว เราถึงเกาะเสม็ดแล้ว
เห็นป่ะหัวข้างหน้าเรือ
น่ารักอ่ะ
ไหน
นู่นหัวหน้าเรือนั่นไหนปะว่ายมาที่เรือเลย
จุดดำๆเนี่ย คือลิงว่ายไปหาเรือ
ไปกินข้าวหาอะไรกิน
เพื่อ ไปหาข้าวกิน
แต่เราให้มันถึงไม่ได้เลยขอเป็ดหน่อยดิ
เดี๋ยว
ตกลิง
ไอ้เหี้ยมึงบ้า
อยากกินกะเพราลิง
มันส่งน่าสงสารเหมือนกันนะน่ารักจังเลยอ่ะ
โยนเลยพี่มัน
มันก็น่ารักแค่ตอน
มาแน่
มันเห็นแล้วน่ารักเนาะ
นี้แหละ
โยนไปเลยแอม
ถึงแล้วนี่นะคะ ที่เขาบอกว่าน้ำใสนะสีดำเนี่ย เอิร์ธนี่มึงคือน้ำใสมึงแล้วใช่ไหม อ๋อ
น้ำใสกว่าเธออะ
แล้วเธอชอบแบบไหนชอบแบบแรงๆอยู่แล้ว
นี่
ไปพายเรือกันถึงแล้ว น้ำเขียวมาก กูจมแน่
โหเห็นตูดหมดต้องใส่เดี๋ยวมันโดน
เอาไปอันเดียวแล้วเอาสองอันดีครับ
เอาอันเดียวก็ได้ครับ
อันเดียวนะครับ
เธอหันมาดิ
อันนี้ผู้ชายพายเรือนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะเป็นผู้หญิงยิงเรือ ปิ้วปิ้วเธอเบาๆเดี๋ยวน้ำไม่เข้าแล้ว ดูเรือแบบซีทูเวอร์ วิน้ำแบบน้ำใสจริงว่ะ แล้วเธอก็ใส่ไปใส่ไปเอ้ยแข็งแรงเวอร์โอ้โหสุดยอด เหลือแรงให้คืนนี้ด้วยนะ <laughs> เหลือเปล่าเฮ้ยอย่าหอบดีเราอะ เราไม่เหนื่อยหรอก เราถึงหาดแล้วเดี๋ยวเราลงไปดูหาดนี้ว่าหาดแม่งสะอีสะอีสะอีเปล่า <laughs> เธอมาดูดิหาดสะอีเปล่า
นี่ไง
เอ๊ะ
เราดูอยู่ทุกวันอะสอีเปล่า
สะอีไหม
อี
อี ทุกคนคือแบบทรายละเอียดมากขาวมากนะคะแบบสะอาดมากสะอาด ไปเรากลับเรือกันเถอะ เราไปลองขี่เจ็ตเหรอ
เธอขึ้นมาก่อนดิเดี๋ยวเธอไม่ได้ขึ้น
เราจะว่ายกลับเรือ
เอาดีๆ
เธอช่วยเราด้วย
เธอขึ้นมาดิ
บรรยากาศดีมาก โอ้ยเธอพายแรงดีมากเลย เธอ เรามาทำ challenge กัน
เชิญว่า
พายเรือเนี้ยกับหาดพัทยา โอ๊ยโอ๊ยขึ้นขึ้นโอ๊ย ทุกคนสนุกมากเลยตอนนี้ปวดฉี่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำ
เธอต้องโยนชื่อให้เขา
ฉี่ใส่ทะเลจะชนเรือแล้วโอ้ my god ไป
มาดูปลาหมึกปลาหมึกตกปลาหมึกได้
โอ้ยตกปลาหมึกได้ด้วยทุกคน
แล่แล่นะ
อัมปูอะปูโอ้โหตัวใหญ่มาก เราถ่ายปลาหมึก
นี่ยังดูดมืออยู่เลยเนี่ย
แล้วอันนี้คือตัดหัวเขาแล้วเหรอ
ใช่ครับก็คือผมกำลังจะแล่ให้ครับ
อันนี้คือปลาหมึกรุ่นอะไรคะ
นี่
อันนี้หมึกกระดอง
หมึกกระดองทำไมตัวใหญ่อย่างเงี้ยตัวใหญ่
หมึกกระดองจริงๆจะตัวใหญ่ครับหมึกที่เราเห็นตามตลาดนะครับมันจะเป็นพวกหมึกกล้วย เนี่ยครับกระดองเนี่ยมันจะมีแข็งๆเราจะเคยเห็นมันลอยน้ำเนี่ยครับจะเป็นแข็งๆขาวๆยาวๆอย่างเงี้ยครับ พวกนี้จะไม่ค่อยนิยมเอาไปกินกันเท่าไหร่เพราะว่าเนื้อมันจะเหนียว
อ๋อ
นะครับที่เขาจะเอาไปกินกันก็คือตัวนี้เนี่ยครับตัวหัวตัวหนวดนะครับ
อ๋อ
ที่เขาเอาไปย่างกินกันนะครับ
เดี๋ยวผมขี่ให้ไหม
โอ้โห
เนื้อจะใสอย่างนี้ครับ
อ๋อพี่สักตัวตีโชว์เขาหน่อยแล้วติดหน่อยแล้ว
ถ้าเราแกะออกมาใส ใสมากครับ ผมให้พี่ชิมเลยสดๆไม่ต้องจิ้มอะไร
ไม่เอาอ่ะ
เรื่องจริงพี่จะบอกว่าโอ้โห พี่จะลืมเลยอร่อยมาก
ลืมจะลืมใช่ไหมโอมากาเสะจะลืมไปเลย
นี่โอมากาเสะแท้
แล้วเราก็ไม่มีน้ำจิ้มเลย
มีครับเดี๋ยวผมให้พี่กินสดๆก่อน
นี่วาซาบิโชยุครบ
มีโชยุวาซาบิ
ลองดูพี่อร่อยมาก
เนี่ยนะ เอาเธอกินก่อน
เดี๋ยวจะท้องเสียป่ะ
นี่ไม่ครับ
โอ้ยสดขนาดนี้
เอาเธอกินก่อน
กูตกโอโทโร่ให้
มันเค็มๆหวานๆครับ
เป็นไง
อืมก็เหมือนปลาหมึกที่เธอซื้อเวลาแบบ
อีกะอีกะ
กินโอมากาเสะอะเออ เธออย่าป๊อตดิ เธออย่าป๊อตดิ
ไม่ได้อ่ะ
เธออย่าป๊อตดิ
ใจไม่ได้อ่ะ
เธอใจตุ๊ดอ่ะ
ที่มึงแดกๆมาทั้งชีวิตไอ้เหี้ย
ที่แดกอันนั้นน่ะแช่น้ำเกลือแช่เหี้ย
อะไรแม่งผ่านการพาสเจอร์ไลซ์มากี่รอบ
เป็นไง
โคตรอร่อยเลยอ่ะ
<laughs> ไม่แย่เลย
ใช่ไหม
อุ้ย
วาซาบิอยู่ไหน
อะไร
ใจเย็นอันบน
ไอ้เหี้ยปวดขี้ขี้ขี้หยอกหยอก อย่ากรีดกูนะไอ้สัส
เฮ้ยกูว่า
อ่ะแล้วใครถ่าย
เรา เย้แล้ว เธอให้เราขี่มั้งนี่
อ่ะก็กดเบาๆนะ
กดตรงไหน
นี่กดขวา ไป เกียเกียเกีย
แหวนแหวน
อย่าเข้าฝั่งนะไปออกขวา
สนุกอ่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เราขี่เจ็ตสกีอ่ะ ใช่ ตอนนี้นะคะเราก็ล่องเรือ จนแบบ 6:50 แล้วเราก็เริ่มหิวกันแล้วนะทุกคนแล้วเราก็ได้อันนี้จ้ะ ปลาหมึกสดที่ตกได้เมื่อกี้เราเอามาแล่นะคะ แล่ อ่ะไหนเธอดูดิเอามาแล่แล่แล่ ดูลิ้นอ่ะเอามาแล่ อันนี้ผิดนะคะอันนี้คือลิ้นแข็งนะคะ
ว่างป่ะถาม
อ่ะลองสิ เอามาแล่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 ดิ
มึงโทรดิเปิด
เหี้ย อุบาทมากอ่ะน้องแอนเอามาแล่แล่แล่ดิ อะไรอ่ะ
ไม่ได้เรื่องเลย
แอนเอ้ยมึงแล่ดิ
ไอ้เหี้ยกูไม่ตั้งใจ
อ่ะอันนี้อยู่ในระดับปานกลางนะคะ
ปลากวินให้ดูนะ นี่นะครับนี่คือปลาหมึกนะครับ
ปลาหมึกแล้วเธอลองชิมนี้
ปลาหมึกเหี้ยอะไร
เธอรู้เหรอว่ามันคืออะไร
โอ้โห
มันคืออะไร
ทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มทั้งเผ็ดขายลงทะเลเลยสัตว์เชื่อกู
อ๋อ
ลองกิน
โอเคโอเคโอเค เออเออ
มันไม่เหนียวอ่ะเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเยี่ยมเลยนะมึง
มันเคี้ยวแล้วมันก็ขาดเลยอ่ะมันไม่เหนียวอ่ะ
ไม่ข่าวด้วย
นี่มาแล้วตาปลา
ตาปลาอะไร
ไม่ใช่นี่หนวด
นวดครับ
ตาปลา อ๋อ
เฮ้ยหนวดลองกินหนวดหนวดมันจะกรึบๆเลย
อ่ะลอง
ที่มันดูดจานว่ะ
อุ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยดูเอ้ยไอ้เหี้ยดูจริงเฮ้ยมันดูจริง มันยังดูจริง เป็นไงหนวดรอดปะ
มันยังไม่เดี๋ยวนะมัน
เหมือนกัน
เหมือน เหนียวกว่านิดหน่อย
ตัว อร่อยกว่า
ตัวกรอบกว่า
เธอต่อยมันเลย
ไม่เอาอ่ะกลัว
อะไรนะ
มันดูดปากเรา
อะไรนะ
ต่อยมันเลยมันดูดปากเรา
เราไม่ได้เป็นคนขี้หวงนะเว้ย
พูดกินตาปลาหมึกวะ
อ้าว
อ่ะพูดไปเลย
เมียมึงไปไหนเนี่ย
ก็วันนี้กวินกับปุ้ยก็มาพักผ่อนที่พัทยานะครับแล้วก็ อยากจะมาโชว์ชีวิต
เศร้าชิบหายเลยทำไม
ไอ้เหี้ยเหมือนแบบว่าเหมือนแบบกำลังจะไม่อยู่แล้วอ่ะ
ทำไมมันซึ้งอย่างนี้วะ
อ่ะเธอพูดดิ
จบแล้ว
แค่เนี้ย ไว้เจอกันคราวหน้านะครับบาย
เอา bye bye ทุกคน
ฮัลโหลพี่
bye bye อันนี้นะคะสปอนเซอร์ foodpanda
ไม่มีเลยพี่
มึงต้องเข้าแล้วนะต้องเข้าแล้วนะ bye bye
สวยขนาดนี้ได้ไง เธอน่ะหอมไปจนถึงหัวใจทำให้ฉันนั้นห่างเธอไม่ได้ อยากจะหอม อยากจะหอม อยากจะหอมกอดและหอมเธอเรื่อย